ตื่นเต้นของใหม่ของใหม่เฮ้ย เห็นไหมแบบ ชึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วืบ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  ทุกคนครับเมื่อกี้เพิ่งวางโทรศัพท์กับ iCare นะครับผมซึ่งเป็นโทรศัพท์ที่โทรมาบอกว่าเรากำลังจะได้รับ AirPods เครื่องที่ไปเคลมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตื่นเต้นเลยก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปลุยไปรับของด้วยกันแล้วมาลุ้นกันว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยของที่เราจะได้มันจะเป็นยังไงครับเราเพิ่งไปมากี่วันเองไอ้ 3-4 วันเองเนาะ
3-4 วันตอนแรกเขาบอกว่า7 วันจะได้
ใช่อันนี้ประมาณ4วันเองนะครับผมก็จะได้รับ AirPods เครื่องใหม่แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังว่าประเด็นที่เราจะต้องลุ้นกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผม ไป เดินทางก่อนละกันเดี๋ยวว่ากันนะครับ ไป ใจเย็นมาเร็ว มึงมาด้วยเร็วๆโอเคนะครับผมประเด็นแรกสำหรับ AirPods Pro ที่ตี๋โอเอาไปเคลมมานะครับผม คือ เรื่องเคลมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันคราวที่แล้วอธิบายไปหมดแล้วแหละว่าเฮ้ย condition อะไรมันมีเงื่อนไขอะไรยังไงแต่ว่าเครื่อง AirPods Pro ที่เราส่งไปเนี่ย เขาถอดจุกออกมาด้วยนะครับจุกยาง
อืม
เป็นประเด็นที่ อยากรู้ว่าตัวที่ได้มาเนี่ยมันจะมีจุกยางมาให้หรือเปล่า เพราะตอนนี้สารภาพตามตรงวันนั้นหยิบจุกยางมาเอาไปวางไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้
เอ้า
นะครับตอนนี้ลุ้นมากเลยว่ามันจะมีจุกยางมาให้หรือเปล่าแล้วอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือ
คือ
อยากรู้ว่าไอ้เคสที่เขาให้มามันเป็นเคสแบบ มี MagSafe มาให้ด้วยหรือเปล่า
อ๋อเพราะว่าตัวของ AirPods Pro ล่าสุดเนี่ยเขาเหมือนกันเขามีการเพิ่ม MagSafe ที่อยู่ในตัวของ AirPods 3 มาให้เหมือนกันเลย
ใช่ ใช่นะครับผม AirPods Pro ตัวล่าสุดมันจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า MagSafe มาแล้วนะครับที่มันเป็นตัวที่วางขายตอนนี้ของ Apple ซึ่ง Apple เนี่ยไม่มีตัวที่มันไม่มี MagSafe แล้วนะ
เพราะว่าตัวเก่าที่เราไปเคลมก็คือ
ตัวที่มันไม่มี MagSafe
เครื่องเปล่าไม่มีอะไรเลย
มันคือตัวที่ไม่มีแม่เหล็ก ไม่มีชาร์จแม่เหล็กอะว่างั้นเถอะ
อ่า
คราวนี้เลยมาลุ้นกันว่ามันจะมี ตัวแบบ AirPods Pro ที่ไม่มีชาร์จแบบ MagSafe แบบไม่มีแม่เหล็กเลยอะสต็อกอยู่ในคลังของเขาหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้า เขามีเขาอาจส่งอันที่แบบที่ไม่มีแม่เหล็กมาให้แต่ถ้าเขาไม่ได้สต็อกของแบบตัวที่มันไม่มีแม่เหล็กมาให้โอ้ยเชี่ยกูเริ่มงงแล้วเนี่ย ถ้าในสต็อกของเขามีแต่ตัวที่มันมีที่ชาร์จแม่เหล็ก มีโอกาสที่เราจะได้ตัวที่ชาร์จแม่เหล็ก ซึ่งเป็นของใหม่ล่าสุดเลย
ของใหม่ด้วย
ตื่นเต้นไหมไอ้ เฮ้ย การเคลมครั้งนี้กลายเป็นว่าได้เครื่องใหม่มีฟีเจอร์ใหม่มาเลยหรือเปล่านี่ลุ้นมากเลยนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันมาตื่นเต้นกันนะครับผมยังไงก็ฝากกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะเพื่อนๆที่มาดูคลิปแบบนี้นะครับผมเผื่อไว้สำหรับคนที่เคยดูอาตี๋รีวิวแต่ไม่ค่อยได้กดนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวให้ด้วยกันละกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยป่ะว่ามันจะมีไหม โอเคนะครับผมเฮ้ยตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ยว่าจะได้เคสแม่เหล็กอันใหม่เลยหรือเปล่านะครับผม
มาจากของเก่าอัปเกรดเป็นของใหม่อวยยศอวยยศ
ถ้ามันได้อันใหม่นะก็คือแนะนำให้ทุกคนแบบซื้อ Apple Care Plus อะรอไว้ดีกว่า ลุ้นมากเลยแต่ว่าที่ลุ้นพอๆกับเคสชาร์จหรือว่าไอจุกยางนะครับผมคือลุ้นคิว <laughs> คือมาเขาได้แล้วนี่คือแบบรอคิวเป็นชั่วโมงนะครับผม
รอเป็นชั่วโมง
จริงรอคิวเป็นชั่วโมงเดี๋ยวมาลุ้นกันนะวันนี้อากาศเชียงใหม่ร้อนด้วยนะครับใส่แขนสั้นมา1 2ว้าว คิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วะ
ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
โชคดีนะเนี่ยคิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ป่ะ ตื่นเต้นนะของใหม่ของใหม่ จะบอกว่าวิ่ง 2-3 วันนี้คือไม่ได้ใส่หูฟังเลยนะครับผมเหงาเหงานะฮะ หลังจากวันนี้จะได้วิ่งแล้วก็มีหูฟังใส่แล้วนะครับ
นี่เพราะว่ามีคนจะผอมเพราะเรามีภารกิจลดน้ำหนักอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้
ประเด็น ใช่ใช่ใช่แล้วหูฟังจะเป็นหูฟังใหม่หรือเปล่านะครับ เฮ้ย เห็นแวบๆมาเป็นกล่องเลยฮะ
มาเป็นกล่อง
ทุกคนครับได้มาแล้วครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันว่าจะมีจุกหรือเปล่าเอาแบบกันซึ่งหน้านะหน้าร้านเลยนะฮะมา unbox กันหน้าร้านถือดีๆนะเนี่ยตกไปอีกนี่หมดโควต้าแล้วนะครับ มา1 2 3ชึบ
อาจจะ เออ นะฮะ
ไม่ใช่ AirPods 3 นะครับ AirPods Pro แต่แค่ไม่มีจุกยางนะโอ้
ไว้อะไรให้คุณตี๋โอนะครับผมผู้ทำจุกยาที่เขาคืนมาหายไปแล้ว
เดี๋ยวต้องไปดูอ่ะวันนั้นไปวางไว้ไหนวะกลับบ้านไปแล้วแล้ววางไว้ไหนวะจุกยางของผม
เอ้ย
ไม่ใช่ AirPods 3 นะครับไม่ใช่ AirPods 3 แต่ให้ดูแล้วกันมันใหม่มากเลยนะครับทุกคน ใหม่จัดใหม่จัด
สนใจสร้างรอยไหม
เฮ้ยใจเย็นๆนี่ใหม่จัดอยากรู้ไหมว่ามันจะเป็น
แล้ว
MagSafe หรือเปล่า
เราต้องทำไงครับ
เดี๋ยวลองดูเฮ้ยตื่นเต้นว่ะคือในตรงเนี้ยมันจะมีแม่เหล็กอยู่แล้วไอ้ข้างหลัง iPhone ของเราเนี่ย ถ้าลองจับแล้วมันมีวืดๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วล่ะมา ปกติแล้วนะครับไอ้พวก MagSafe เนี่ยมันจะอยู่ที่ด้านหลังซึ่งเดี๋ยวจะลองดูพร้อมนะ1 2 3เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลีลา
มันดูดๆเนี่ยรู้สึกดูดๆไอ้
โอ้ดูดไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ขึ้นไหม
ไม่มีเลยวะ <laughs> ไม่มีเลยวะ ลาก่อยน้องเหมือนจะไม่ใช่นะครับผม ไม่ใช่ตัวที่เป็นไวเขาเรียกว่า MagSafe Wireless Charge นะครับ ก็จะเป็นเคลมรุ่นไหนได้รุ่นนั้นแสดงว่าเขามีสต็อกของอยู่นะเนี่ยสต็อกรุ่นที่มันไม่ใช่เป็น MagSafe Wireless Charge นะครับไม่รู้สึกฮะแต่ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวลองกลับไปที่สตูดิโอเพราะว่าเรามีตัวแผ่นตรวจแถบแม่เหล็กอยู่
ใช่ครับ
หรือว่ามี MagSafe อยู่เดี๋ยวเราจะไปลองใช้กับ MagSafe ดูจริงๆเลย หรือในใส่เคสอยู่ ไปเดี๋ยวกลับไปที่ออฟฟิศกันดีกว่าไปที่สตูกันดีกว่าครับ
ได้เราไปดู
ทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่สตูดิโอของพวกเราแล้วนะครับไว้จะพามาเยี่ยมชมสตูดิโอเราแต่ว่าณเวลานี้นี่เดี๋ยวเราจะทดสอบดูว่ามันเป็นแบบ MagSafe มาให้หรือเปล่าสำหรับตัว AirPods Pro นะครับอันนี้ทดสอบ MagSafe ดูก่อนนะปึ๊บปึ๊บนี่ถ้าเป็นเคสที่เป็น MagSafe เนี่ยมีอุปกรณ์ MagSafe เนี่ยมันก็จะดึงไม่หลุดแต่ก็เสียวๆนิดนึงอ่ะและก็อันนี้เป็นของ AirPods Pro ของตี๋ ice นะครับผมที่เป็นเคส MagSafe นะครับผมมา1 2 3 กุ้งกิ้ง ได้อยู่ได้อยู่เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอันล่าสุดที่เราเพิ่งได้มานะครับทุกคนดูจากภายนอกแตกต่างกว่าไอ ของไอ ประกอบในเวียดนาม อันนี้ประกอบในจีน สิ่งที่รู้สึกได้คือเหมือนอันนี้จะหนักกว่าของเคสของไอซ์จะหนักกว่านะ
เพราะมันเป็นแม่เหล็ก
ไม่แน่ไม่แน่เฮ้ยอย่าเพิ่งตัดสินใจดิอันนี้อาจจะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันแต่รู้สึกว่าอันนี้หนักกว่านิดนึงนะครับของไอซ์นะหนักกว่านิดนึงมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับทุกคนวืบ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็
ไหล ไหล
ไหลอยู่นะ
ไหลทุกมุม
ไหลนะ เอ้ย น่าจะไม่ใช่แล้วแหละนะฮะทุกคน ก็สิ่งที่เราได้คืนมาก็เป็นน่าจะเป็นตัวของ AirPods โอ้ย น่าจะต้องเคลมใหม่แล้วครับ <laughs> น่าจะต้องเป็น AirPods รุ่นที่มันไม่มี MagSafe แล้วแหละนะครับผมเคลมรุ่นไหนก็ได้กลับมารุ่นนั้นอย่าคาดหวังอะไรเยอะนะครับ แต่จริงๆมันมีรอบนึงไงที่นาฬิกา Apple Watch ของ ตี๋โอ นะครับผมคือ มันเสีย gen แรกอ่ะมันเสียเลย gen 0เลยนะ gen zero เลยนะพอเอาไปเคลมปุ๊บได้ gen 1กลับมาเหมือนเขาอัปเกรด gen ให้ด้วยนะครับผมแต่ว่าหูฟังเนี่ยอ่ะไม่ได้อัปเกรดมาให้แถมจุกหูฟังตรงยางตรงเนี้ยก็ไม่ได้เอามาให้ด้วยนะครับผมนะ สรุปเลย ก็ไม่ได้ของใหม่กว่าแต่ก็ไม่ได้เกินความคาดหวังอะไรเพราะเราสมัคร Apple Care Plus ไปได้เครื่องใหม่ในการจ่ายแค่ 1,000 เพิ่มเข้ามานี่จริงๆเท่าทุนกับตัว Apple Care ที่เสียไปแล้ว ก็แนะนำกันละกันเผื่อใครเจออุบัติเหตุซื้อกันไว้มันก็ดีแต่ว่าอย่าลืมนะว่าถ้ามันหายเนี่ยอันนี้ไม่รับประกันนะครับผมเขาไม่ได้แบบว่าโอ๊ยมันหายแล้วจ่ายแค่1,000 เดียวขอซื้อใหม่ในราคา1,000 เดียวหรือเปล่านี่ไม่ได้นะครับก็รับประกันเฉพาะอุบัติเหตุเท่านั้นอ่ะใครที่มีเพื่อนมี AirPods อยู่นะครับผมฝากแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนคนอื่นด้วยก็แล้วกันนะครับผมจะได้ เตรียมตัวเตรียมใจในการซื้อ Apple Care Plus ไว้หรือมีเพื่อนกำลังแบบอยากได้ AirPods เหมือนกันก็แชร์คลิปนี้ไปบอกเขาทีก็แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe Channel ตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะจะได้มาเจอคลิปอะไรแบบนี้บ่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ ว้าว